มา ครับผมวันนี้ผมช่างเบิร์ดนะครับจากเพจร้านนักบินอวกาศนี้ก็เรามาเยี่ยมชม รถเกี่ยวพร้อม service นะครับผมมือสองจากญี่ปุ่นนะครับ เราดูแล นะครับเราเข้าใจ นะเกษตรกรนะครับนะไม่ต้องตาดาตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับเราชี้แจงรายละเอียดจนครบหมดนะครับนะเพื่อต้องการให้ได้เอาไปใช้งานแก้ปัญหากันไม่ใช่สร้างภาระให้นะครับ นะอันนี้ก็ระบบ ที่เราจะบอกว่าเรา service นะครับผมการ service ของเราเราจะถอดนะครับเห็นไหม นี่ครับเราจะถอดตะแกรงตู้นวดออกมา ถอดทุกส่วนที่ถอดได้เพื่ออะไรนะครับเพื่อมาเช็คแล้วก็ทาน้ำยากันสนิมนะครับเป็นน้ำยากันสนิม แล้วก็ถอดระบบออกมานะครับเพื่อต้องการเช็คน้ำยากันสนิมนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันไฮดรอลิกให้ใหม่หมดนะครับเราก็เช็ค โซ่นะครับผมโซ่ใช้งานได้ปรับตั้งมาตู้นวดนะครับหนามตู้นวดไม่มีการเสียหายการสึกหรอนะครับโซ่ลำเลียงนะครับผมนะภายในตู้นวดนะครับไม่มีการในตู้นวดเราก็จะทาน้ำยาให้นะครับทาน้ำยากันสึกหรอนะครับผมอ่ะเช็คสายพานเปลี่ยนสายพานที่แตกขาดออกนะครับพัดลมดูดอากาศใช้งานได้นะครับแล้วก็ตัวปรับคอรวงไฟฟ้าทำงานได้นะครับผมผมเข้าใจนะครับว่าเกษตรกรนั้นไม่มีความรู้เรื่องระบบเครื่องจักรมากมายนะครับผมเราก็จะสวิตช์แบบนี้ให้ตั้งใบตัดให้นะครับผม ถอดนิ้วออกมาทำความสะอาดให้ใหม่นะครับผม นะเช็คระบบไฟหน้านะเพื่ออะไรเพราะเรารู้นะครับส่วนใหญ่เกษตรกรเนี่ยส่วนใหญ่เป็นชาวนายังไม่ยังยังรู้เครื่องยนต์ไม่ได้หมดเราสามารถแนะนำให้เราก็จะถอดตัวเกลียวนะครับ อันนี้เป็นเกลียวสกรูส่งข้าวนะครับเราถอดมาเช็คทำความสะอาดไม่รั่วนะครับผมไม่แตกไม่สึกนะครับถ้าเป็นตามที่บอกก็เราก็จะแก้ไขซ่อมบำรุงนะครับผมสลิงไม่ตายนะครับ เครื่องยนต์นะครับเรามีรับประกันให้ด้วยนะครับผมรถเรามีรับประกันให้ด้วยนะครับผมนะไม่ต้องกังวลนะครับลูกค้าที่เข้ามาไม่ต้อง เราชี้แจงหมดรายละเอียดทุกอย่างช่วงล่างระบบทั้งหมดจุดที่อาจจะระบีได้และอัดให้ใหม่หมดนะครับผม นะ แต่สำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องกังวลนะครับรถเราเป็นเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับไม่ตรงนะครับหนึ่งร้อยสามสิบชั่วโมงนะครับผมนะอย่างเงี้ยเราถอดสวิตช์ทั้งคันนะครับเพื่อต้องการให้ลูกค้าได้ใช้ของที่มีคุณภาพและดีนะครับผมราคาถูกนะครับสมสมเราเราเป็นรถเกี่ยวที่ถูกที่สุดในประเทศแล้วนะครับก็คือรถเกี่ยวที่พร้อมใช้งานสวิตช์และมีประกันให้คุณด้วยนะครับไม่ต้องห่วงเรามีให้คุณเลือกหลากหลายนะครับหลายรุ่นนะครับ นะนี่คือสิ่งที่เราทำแต่ถ้าใคร อยากได้ราคาถูกประหยัดเลยถูกๆเลยไม่ขอเน้นสวิตช์ไรเราเป็นช่างเองไปทำเองบอกแค่ขอให้บอกเราจัดให้เรามีให้เรามีให้ขอให้คุณแค่บอกเราว่าคุณอยากได้แบบไหนแต่ต้องเข้าใจว่ารถไม่ service ก็คือรถแค่ใช้งานแค่ขับได้เดินได้นะครับลูกค้าประมาณนั้นแค่นั้นเองถ้าลูกค้าบอกไม่ต้องการ service แค่ขออุปกรณ์ครบเราจัดให้แค่นั้นเองครับเราไม่ต้องกังวลว่าของไม่ครบของไม่ครบเราหาให้คุณได้ครบนะครับไม่ต้องกังวลอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยนะครับ รถอย่างเงี้ยครับราคาเริ่มต้น สี่หมื่น กว่าบาทนะครับผม สี่หมื่น กว่าบาทรถ แต่ลูกค้าต้องมารับเองไม่พร้อมจะส่งนะ นะโอเคไหมเราเรามีให้เลือกสองแบบนะครับนะก็คือมีทั้งแบบ service สำหรับ พร้อมใช้งานเบ็ดเสร็จสอนคู่มือการใช้งานนะครับเรามีคนดูแลเป็นพิเศษนะครับแล้วก็จะมีคุณป้านะครับผมคอยเช็ดดูแลบำรุงรักษาตรงส่วนไหนสึกหรอเนี่ยมีป้าเช็ดอ่ามีหัวหน้าช่างนะครับผมคนนี้เช็คช่างแล้วก็มี เด็กคอยเช็คสวิตอันนึงนะครับผมนะเรามีทั้งหมด สามสี่ แผนกนะครับทำรถแบ่งออกเป็นแผนกแผนกนะครับเพื่อให้รถได้คุณภาพที่ดีที่สุดนะครับนะสำหรับรถพร้อม service เราอย่างนี้นะโอเคไหมฮะแกลลอนนี่ไม่แกลลอนน้ำยาเคลือบนะครับผมนะน้ำยาทำความสนิทนะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับช่างเบิร์ดนะครับขอบคุณที่ติดตามใน Facebook นะใน YouTube นะครับผมอันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมรถเราพร้อม service มีทั้งแบบ service พร้อมใช้และก็ราคาช่าง ติดต่อเข้ามาครับเบอร์ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า แปด สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับหรือมาชมที่ร้านได้ที่นครปฐมอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับสวัสดีครับ